เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการตำข้าวเม่านะคะ
ตำข้าวเม่า สมัยอดีตเมื่อปีพ.ศ.
ตำข้าวเม่าแบบโบราณนะคะ นี่ วัตถุดิบของเรานะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ
เรานี่ก็ยืนได้
นี่ค่ะ คุณยายก็หลับตา
คุณยายเป็นคนคั่วค่ะ
เออคุณยาย
นี่แผนกคั่ว
คุณยายหลับตาคั่ว
นี่คุณยาย
อันนี้นะคะคือข้าวเหนียวที่ออกรวงใหม่ๆกำลังเป็นน้ำนมข้าว เราก็เกี่ยวมาก่อน เอาข้าวเหนียวที่ยังไม่สุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อนี่นะคะ เอาให้หม้อร้อนพอดี
ยายใส่ข้าว
ใส่ข้าวไป
ใส่ข้าวได้แล้วใส่ข้าว
ยายก็จำตาคำ
ประมาณ
หนึ่ง
2 กำมือ ไม่ใช่กำมือหรอกยายเขาอุ้งมือเลย คั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วให้มันสุก ความร้อนทั่วถึงนะคะ
บางไงนอกเรียน
เราเอาเม็ดข้าวเอาเม็ดข้าว
เต้มันนู่เอ้ย
มาตีให้มัน
เต้
หลุด
ทางนะ
มาให้มันหลุดออกจากรวง
เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ไงนอกเรียนก็เลยอมก็ไปแรงจะติ้งอ้อยติ้งน้อยที่ดามเตียมา
คั่วนะคะ วิธีการคั่วข้าวเราต้องคน คนตลอดให้มันสม่ำเสมอ
ชอบพูด มันนี่จะมี เรียนซีไอเครียนหายปันแต่
สั่งเลยไหม
เกินสองคำไหม
อาหารกลางวันสั่งเลยไหม
โอ้ย
อาหารกลางวันค่ะ พอเราคั่วข้าวได้ร้อนๆแล้ว
จะตอนรับยอมนั่น จะได้ยอมเบมินคลัง
คุณยายคะคั่วต่อค่ะ
เจ๊กินข้าวกลางวัน
คั่ว กินอะไรล่ะ
สั่งราดหน้าเลยดีไหม
ร้านหน้าอีกแล้วเหรอ
อาหารตามสั่งก็ไม่มีใครขายเลยนะ
อันนี้นะคะ
อืม
ลานนาเลยเท่า
เทคนิคการตำนะคะ
อืม
ต้องใช้คนที่รูปร่างดีมีแรงเยอะนะคะ
มันสบาย
แล้วก็
โนชูเตะเบียร์พัง
มีกำลั
ถ้าแรงไม่เยอะ
งเยอะ
แสดง
ค่าแรงของเรานะคะ
จะทำไม่ได้เลย
ต้องมีอัดฉีดด้วยเบียร์น้ำโค้ก
อย่าพูดแทรกเขาไลฟ์สด
ทีหลังจะรับงานอ่ะกูจะ
เสร็จแล้ว
ต้องพิจารณาดูก่อน
อย่าพูดไปนะเขาถ่ายไลฟ์สด
เราต้องมาตำแบบนี้นะคะ
มา
เขาไลฟ์สด
เขี่ยด้วยตำด้วย เพื่อให้
ทำแสดง
แต่อะไรอย่าพี่
ข้าวมันแตกเป็นเม็ดพอดี
ใครจะแกะ
แต่อะไร
หอมมากเลยค่ะ
อืม
หอมข้าวเหนียวแท้ธรรมชาตินะคะ ปลอดสารพิษ
นี่ มาดูมือก่อน
โอ้โห
ใครจะเบื่อ
ฮะ
ไหนคะ ขอดู
ใหญ่ถ่ายสุดไลฟ์สดได้
โอ้ นี่คนขี้เหนียวนะนี่
อันเบื่อกิเลส
ใหญ่
เสร็จแล้วก็จะมาเป็นข้าวแบบนี้นะคะ
ไลฟ์สดเด้เคยทั่วโลกได้ ต่างประเทศก็เห็นไหมยาย
ก็เคยดาราเอ็มมาโอ้ย
ที่ตำแล้ว
ไอ้มันยายบานเป็นปัจจุบันแล้ว
ปรังโอ้ย
นี่นะคะ
เขียนเข้าหมดนะ
ตักออกนะคะ พักไว้ก่อน
ไม่ต้องเอาเวท
แล้วเราก็จะเอา
หืม
มาฝัดอีกที
ก็เราจับ
ไอ้หนึ่งอยู่ตอนโบกตอนใหญ่
มัน